โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาฟาร์ม damage ด้วยมิโดริยะกัน แล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการไป 110 กว่า wave นะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็น bug นะครับ คือแบบเป็น bug ที่ทำให้มอนมันเดินช้ามากๆนะครับผมมันก็เลยไปได้ไกลมากๆนะครับ ใครจะใช้สูตรนี้ไปทำติดบอร์ดลงกับเพื่อนไปติดบอร์ดก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าตึงจัดเลยนะ มา สำหรับเซตในวันนี้นะครับ ก็แน่นอนครับมิโดริยะครับผมที่เราจะใช้ฟาร์ม damage นะ ก็เป็นรอกับโกโจนะครับ เพื่อเลี้ยง wave เลี้ยงมอนให้มีชีวิตได้นานที่สุด หนวดดำเออร์วินสปีดวากอนนะครับเออร์วินนี่ขาดไม่ได้ในการฟาร์ม damage นะครับผมโอเคนะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม ก็เริ่มเกมมาเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มตัง เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปตอน เริ่มสอนเริ่มวางตัวแล้วกัน เดี๋ยวไม่งั้นคลิปนี้มันออกทะเลยาวนะครับ คือคลิปนี้เราจะสอนแล้วก็ จะเน้นเป็น timelapse ซะเยอะนะครับผมเปิดคูณ2แล้วก็ฟาร์มยาวๆฮะ โอเคมาได้เวลาที่เราจะเริ่มวางหนวดดำกันแล้วครับผม ตัวนี้ตั้งเป็นลาสเลยครับ ปั๊บ ตัวนี้ ตั้ง ไม่ต้องตั้งอะไรฮะอัพไปเฉยๆ ตัวนี้ ตั้งลาสครับผมคือผมบอกเลยนะคือเราตั้งไปเถอะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมอนมันจะเดินช้ามากยังไงแม่งก็โดนทุกตัวฮะ เก่งผมบอกเลย คือแม่งมอนแม่งโดนหมดอ่ะ คือแม่งขี้โกงจัดอ่ะ2 3 4 5อ่ะ ตัวที่6เอา โอเค ตัวที่7ตรงนี้ ตัวที่8ตรงนี้ อ่ะประมาณแถวนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวขอวางตัวให้เสร็จก่อนวางโกโจประมาณนี้ละกันได้ป่าวะถ้ากดตัวนี้มันจะไม่โดนตรงเนี้ย โอเคได้โอเคต่อไปวางรอฮะ รอกันนี่คนละแนวเลยเดี๋ยวพอเราวางเสร็จปุ๊บทีนี้เราจะเริ่มรวมมอนละคืออัพให้มันตันไปเลยนะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวตังเรามันก็เหลือคือถ้าเป็นมิโดริยะเนี่ยตังเหลือเยอะอะเหลือบานอะใช้ไม่หมดอะโอเคเร่งความเร็วได้ เรามาเคลียร์กับมิโดริยะดีกว่าเรามีตังเพิ่มอะ เฮ้ยลืมวางเออร์วินเลย วางไงดีวะ ตรงนี้ถึงไหมโอเคพอดีเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ผมเซ็ตตัวเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวสัก wave wave ไหนอะ เดี๋ยวดูตัวดูเลือดมันดิ700,000น่าเริ่มเลยแล้วกันเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตอนติดเดี๋ยวตอนบั๊กติดแล้วเดี๋ยวผมบอกนะ ตอนนี้มันยังไม่ติดต้องให้มอนมันออกมาเยอะๆก่อนนะตอนนี้มอนมันยังเดินเร็วอยู่ยังวิ่งเร็วอยู่ ผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะมันจะเริ่มจะละมองอะไรไม่ค่อยเห็นละมันเริ่มจะมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นแล้วอะครับคุณผู้ชม เอ้ยตอนนี้เหมือนบั๊กมันจะติดแล้วนะเหมือนรู้สึกเหมือนมันเดินช้าๆแล้วนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า อันนี้คือผมเปิดความเร็วคูณ2อยู่นะครับดูดิทุกคน ยิ่งเราเลี้ยงมอนให้ได้เยอะที่เท่าไหร่นะยิ่งดีฮะ <laughs> นะยิ่งแหลกยิ่งดี คนบ้าอะไรเล่นเพื่อความแหลกเราเล่นเพื่อความแหลกพอแหลกปุ๊บแล้วมันก็จะเดินกันช้าก็แปลกดีดูดิอันนี้คือตังเหลือแล้วอะตังไม่ได้ใช้แล้วอะบางคนเขาว่า แผนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมา อิไตไตคิมูจินะ ดูดิดูดิ โอ้โหเดินโคตรช้า อ่ะดูใกล้ๆ wave 94แล้วเนี่ยดูมันเดินกันดิ เป็นไง บั๊กชิบหาย บอกเลยสูตรนี้ใครอยากติดบอร์ดเอาไปใช้กันดูฮะ97 wave แล้วคือยังไม่คือเราไม่ต้องปิด auto skip เลยนะเปิด auto skip ยาวๆเลยอ่ะ timelapse ไปยาวๆครับผมคลิปนี้ ถามว่าทำไมคลิปนี้ถึง timelapse ยาวนะคือเราต้องกดโกโจตลอดไงก็เลยแบบผมต้องตั้งสมาธิกับการกดไงไม่งั้นกดพลาดกดว่าวอีกมันต้องนับเวลาตลอดไงฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวกดว่าวแล้วมันเสีย skill ฟรีอะนะ ต้องกดเรื่อยๆเพื่อยื้อมอนให้ได้นานที่สุด ยิ่งตายช้ายิ่งดี ต้องให้มันได้ตายด้วยนะถ้ามันไม่ตายเลยคือ จนแบบมอนมันเยอะเกินแล้วมันก็จะ skip ไม่ได้นะฮะ นั่นโมแต่โมอ่ะ กดว่าวอีกแล้วอ่ะทุกทีเลยอ่ะโมเยอะแล้วผมชอบนับเวลาพลาดอ่ะเห็นไหมไอเจ้าโกโจ6ดาวเนี่ยมันต้องนับไป 3.3 วิอ่ะมันมีเศษจุด3ด้วยไงมันเลยนับยาก แม่งมีเศษจุด3วิด้วยไงก็เลยนับยากเลย102 wave แล้วฮะคุณผู้ชมโอเคผมจะเข้าสู่ timelapse กันจนจบเลยนะ เราจะตั้งใจนับเวลาโกโจแล้วครับผมจะไม่มาตั้งใจมาโม้แล้ว
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
เย้ตอนนี้112 wave กันแล้วนะครับคุณผู้ชม
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
ตอนนี้เราก็จะเริ่มกดแล้วก็ขายกดแล้วก็ขายนะครับ เพื่อจะไปวางจุดใหม่นะครับ
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented
114 wave แล้ว14 wave แล้ว
I got
เราจะทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
ไอเชี่ยข้าม wave ไม่ข้าม wave ไม่ได้อ๋อนี่ไงมันติด limit แบบนี้แหละครับ มันติด limit แบบนี้นี่แหละฮะคุณผู้ชม
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
โอ้โหเลือดก็เยอะไปไหนวะน้า
I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
อ๋อหอมันไม่ตายแน่ๆแหละโอ้ยเหี้ยติดอยู่116โอเคสำหรับมิโดริยะ มาได้แค่นี้จริงๆว่ะ116 wave <laughs> ก็นั่นแหละคลิปนี้เราก็เอามาให้ดูวิธีการทำบั๊กกันนะนี่แหละครับก็เป็นวิธีการทำบั๊กครับผมเห็นไหมครับคุณผู้ชมบั๊กนี้มอนมัน slow จัดๆเลยนะนี่ขนาดแบบไป wave ขนาดนั้นแล้วมอนมันยังแบบมาช้าก็นี่แหละครับสูตรนี้แหละที่ปัจจุบันเขาแบบใช้ติดบอร์ดกันไป wave ที่เท่าไหร่130 140อ่ะเขาใช้สูตรนี้กันนี่แหละครับบั๊กแบบนี้นี่แหละนี่146 wave 145 wave นั่นแหละครับก็ไปลองทำกันดู จะใช้ฟาร์ม damage เฉยๆก็ได้แต่ใช้เป็นตัวอื่นเถอะ หนวดขาวอ่ะหนวดขาวตึงๆหนวดขาวโอบิโตะอะไรเงี้ย โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้วันที่ 4 สิงหานะครับบั๊กยังไม่ถูกแก้นะครับผมก็ถ้าหลังจากวันนี้ไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้เมื่อไหร่นะครับก็ถ้ามันแก้เมื่อไหร่เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับแต่วันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะยังไม่แก้แน่นอนนะเพราะว่า เนี่ยผมอัดตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักสายๆผมก็คงลงคลิปนี้แล้วแหละ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยใครที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอยากให้ฟาร์ม damage ด้วยตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมอันไหนถูกใจผมผมจัดให้เลยฮะสำหรับวันนี้ bye bye